การทยอยลงทุนสม่ำเสมอแบบ DCA กับ VA ต่างกันยังไง มา Wealth กันค่ะ DCA เนี่ยนะคะจะเป็นการทยอยลงทุนด้วยเงินจำนวนเท่าเดิมทุกงวดแบบสม่ำเสมอ โดยที่ไม่สนใจว่าราคาสินทรัพย์ณขณะนั้นเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ เช่นเราตั้งเป้าว่าจะลงทุน 100 บาททุกเดือน เดือนที่ 1 ราคาหุ้น 10 บาท ก็ใส่เงินลงทุนไป 100 บาท เดือนที่ 2 ราคาหุ้นสูงขึ้นเป็น 12 บาท ก็ยังใส่เงินลงทุน 100 บาทเหมือนเดิม ส่วน VA เนี่ยนะคะจะทยอยลงทุนเป็นงวดๆเหมือนกัน ต่างตรงที่ว่าจำนวนเงินลงทุนของแต่ละงวดเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเท่ากัน และจะเน้นทำให้มูลค่าของพอร์ตลงทุนเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่ากันทุกงวดแทน เช่นเราตั้งเป้าว่ามูลค่าพอร์ตลงทุนเนี่ยจะต้องเพิ่มขึ้น 1,000 บาททุกงวด เดือนแรกเราใส่เงินลงทุนไป 1,000 บาท เดือนที่ 2 เราก็ต้องใส่เงินลงทุนเพื่อให้มูลค่าของพอร์ตเพิ่มขึ้นจาก 1,000 บาท เป็น 2,000 บาทให้ได้ โดยถ้าราคาหุ้นในเดือนที่ 2 มันปรับลดลง เราเนี่ยก็ต้องใส่เงินลงทุนมากกว่า 1,000 บาท เพื่อให้มูลค่าของพอร์ตลงทุนเป็น 2,000 บาท แต่ถ้าราคาหุ้นดันปรับสูงขึ้น ก็จะลดเงินลงทุนที่ต้องใส่เข้าไป เพื่อให้พอร์ตของเราเนี่ยมีมูลค่าตามเป้าหมาย สรุปง่ายๆก็คือ DCA เนี่ยจะโฟกัสไปที่เงินลงทุนที่ลงไปในแต่ละงวด ข้อดีเนี่ยก็คือเริ่มต้นทำได้ง่าย ใช้เงินจำนวนไม่เยอะ และที่สำคัญค่ะเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่ ส่วน VA เนี่ยจะโฟกัสไปที่มูลค่าของพอร์ตลงทุนในแต่ละงวด ข้อดีคือเพิ่มโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าแบบ DCA แต่ก็จะเหมาะกับเฉพาะนักลงทุนที่มีเวลาในการตรวจสอบพอร์ต รวมไปถึงต้องมีเงินเย็นเอาไว้สำหรับลงทุนเพิ่ม